ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับพาไปดูเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการข่าวร้อยตชด437ร่วมกับชุดปฏิบัติการข่าวกองกำกับการตชด43ปฏิบัติการจับกลุ่มนักค้ายาเสพติดในพื้นที่ตำบลสำนักขามอำเภอ Sadao จังหวัดสงขลาเมืองชายแดนไทยมาเลเซียแบบโดมิโนต่อเนื่องกันไม่ให้ทันตั้งตัวได้ยกแก๊ง3คนครับเริ่มจากรายแรกวางแผนล่อซื้อและจับกลุ่มนายเอ็มมีมามุหรือว่ามี่อายุ27ปีที่หน้าอพาร์ตเมนต์ให้เช่าภายในซอย MBI 3 หมู่ 7 บ้านไทยจังโหลนตำบลสำนักขามอำเภอ Sadao และพาเข้าตรวจค้นที่บ้านเลขที่ 113 ในซอยไทยจังโหลนยึดยาบ้าได้จำนวน 203 เม็ดไอซ์น้ำหนัก 2.67 กรัมครับไม่มากไม่น้อยพอได้พาร่างเข้าติดร้างครับจากการสอบสวนนายมี่ให้การว่าซื้อยาเสพติดมาจากนายบีผ่านเฟซบุ๊กชื่อ BDN ส่วนตนจะใช้ชื่อ Facebook ว่าหมดใจความรักแหม่ออกแนวคาสโนวีเลยนะบังมี่จ๋าเจ้าหน้าที่จึงใช้ให้บังมี่เป็นนกต่อเพื่อล่อซื้อและจับกุมนายณัฐพลไตรแก้วหรือว่าบีอายุ 33 ปีเจ้าของ Facebook BDN และนายศักดาหมัดละหรือว่าหมัดอายุ 24 ปีได้อีก2คนครับโดยเอากันแบบไม่ทันตั้งตัว เมื่อมี่หมดใจความรักสั่งมา BDN ก็จัดให้ทันทีครับโดยไม่รู้ว่าเป็นแผนของเจ้าหน้าที่โดยจับกุมได้ที่บ้านเลขที่ 10/38 ถนนกาญจนวนิชตำบลสำนักขามอำเภอ Sadao พร้อมยาบ้าอีก 6,500 เม็ดและไอซ์หนัก 30.35 กรัมครับที่ซุกซ่อนไว้ภายในบ้านปิดฉากนักค้ายาเสพติดในพื้นที่ตำบลสำนักขามชายแดนไทยมาเลเซียอำเภอ Sadao ได้อีก1ทีมครับรวม3คนหลังจากนี้หน้าเฟซ BDN และก็หน้าเฟซหมดใจความรักไม่ต้องทักไปแล้วนะครับเพราะอยู่ในระหว่างช่วงพักยาวกินข้าวคุกไม่หนุกไม่ขำครับทั้ง BDN และมี่หมดใจความรักฝากมาแบบนี้